สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าแอมสิลงทงนาเนาะค่ะเนาะ ป้าแอมได้คนงานไถนา <laughs> ป้าแอมเลยสิลงไปทงนานะคะ ไปหาเล่นอยู่เถียงนานะคะ เอาแนวลงไปปลูกใส่คันหนองสาเนาะค่ะเนาะ ก็สิเอาข่าเอาตะไคร้ลงไปปลูก ป้าแอมก็ได้เตรียมไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้าแอมสิพาย่างเลาะลงทางหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ ลงหลังคอกไก่ แล้วก็ไปทงนาเนาะค่ะ ย่างไปก็ประมาณ 200 เมตรก็ฮอดเนาะค่ะ นาป้าแอมเนาะ เดี๋ยวป้าแอมสิพาไปค่ะ ป้าแอมเตรียมเสบียง <laughs> เตรียมแนวไปกินเล่นอยู่ทงนา แตงโมไปด้วยค่ะ ข่าตะไคร้ป้าแอมจะไปปลูกเด้อค่ะเด้อ อยู่เถียงนา <laughs> อยู่คันสระ ป้าแอมก็มาฮอดทงนาแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือทงนาป้าแอมเด้อค่ะ อันนั้นคนงานป้าแอมก็คือน้องเขยป้าแอมเนาะค่ะเนาะ กับหลานชาย <laughs> หลานชายป้าแอม นาป้าแอมก็สิเป็นนาน้ำคำเนาะค่ะเนาะ นาทาม นาน้ำคำ ยามแล้งก็สิมีน้ำขังเล็กน้อยเนาะ ถ้าแล้งจัดๆก็บ่มีน้ำคือกันเนาะค่ะ ป่าอยู่ฟากนาทางนั้นก็คือป่าที่ป้าแอมไปขุดแมงจีนูนเนาะค่ะเนาะ ไปขุดแมงจีนูนตอนคลิปที่แล้วเนาะค่ะ ก็คือป่าอยู่ฟากนาทางนั้นนะคะ นี่ก็คือเถียงป้าแอมเนาะค่ะ ป้าแอมสิพาไปเบิ่งเถียงนี่ค่ะ เถียงนาป้าแอม ถมดินทางเข้าเถียงใหม่เนาะค่ะเนาะ อันนี้นะ ก็เลยเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ ป้าแอมก็เลยสิเอาแนวลงมาปลูก แต่ตอนนี้ป้าแอมสิไปใส่กุ้งไว้ก่อนเนาะค่ะ ป้าแอมได้แนวใส่กุ้งซื้อไว้แต่เหิงแล้วค่ะ สิใส่กุ้งไว้จั่งสิเฮ็ดเวียกอื่นเนาะ บาดสิเมือป้าแอมจั่งสิยามเอา เมือไว้กินแลงนะคะ ฝนตกรินเนาะค่ะเนาะป้าแอมก็ขึ้นมาเถียงก่อน <laughs> ฝนตกรินปล่อยๆ มานั่งชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ มีเสียงรถไถวุ่นๆอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ฝนตกริน บรรยากาศเย็นสบายคักค่ะ ฝนตกรินลมพัดซวยๆเนาะค่ะเนาะพู้นน่ะเย็นสบาย ช่วงนี้น้ำในสระก็สิลดลงเนาะค่ะเนาะ พอถึงหน้าฝนน้ำก็สิเต็มปริ่มขึ้นมาฮอดริมเถียงเลยนะคะ ฮอดใกล้ๆเถียง ก็สิมีบัวสวยๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
คือสวยแท้เนาะโบนัสนี่เนาะ โบนัสจะกินอะไรนี่ กินอะไร นี่แม่ขนเตียงเพียบเลยเนาะบัดนี้
แตงโมเย็นไหม
แตงโมไม่ได้แช่ แต่ว่าอันที่มีมะม่วงนะ แช่เย็น กินไหม สปอนเซอร์ไปให้พ่อตัวไป เนี่ยคือดับเครื่องล่ะ <laughs> บ่แม่นรถล่มบ่เนาะพี่โบเนาะ ซองมึงดูโบ หวานเจี๊ยบเลย นี่ก็เป็นไหมเนาะค่ะเนาะไหมที่ป้าแอมสิปูพื้นอีกชั้นหนึ่งของเถียงนะคะ อีกชั้นล่างนี้นะคะ นี่ ก็สิปูลงไป ให้มันเป็นสองชั้นเนาะค่ะเนาะ <laughs> ไปล้างไปลูกไปล้างกับลุงไป พูนน้องซ้าพูน ไปกับลุงไปล้างกับลุงพูน
บ่เห็นนะ ก็ต้องว่าแต่ฝนตกแหลกบ่เห็น อยู่เต้าท่านนั่น
คันนะแหยงจะอู่อู่ก็ดีอู่ยังหดอยู่นี่
กินอยู่เถียงหน้านะแสบบ่
ฮะ
พุ่มนะอยู่กับน้องแบมน้อง
เป็นผู้ชาย จะเป็นเจ็บท้องบ่เลย
อืม
ดำหน้าก็คอมเมนต์ว่าสั่งบ่เกิน3มื้อนึง
อ่ะ
มะม่วงหวาน
ครับมะม่วงหวานครับ ล้างมือแล้วเนาะ
นี่ไผโทรมาอยู่บ่เฮ้ย
No.
นี่ที่ถ่ายรูปไว้แท้ๆนี่
อร่อยมาก อร่อยไหมน้องพี หวานอยู่บ่ลูก คักเลยเนาะ อุ๊ย ถูกเด้อ เฮาก็สิมากูด่างดักกุ้งเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิเมื่อแล้วบัดนี้ พอดีน้องชายมาแต่มุกนะคะ คือสิให้เพิ่นเมื่อกิน ป้าแอมคือสิบ่เอาไว้กินดอกค่ะ นี่ได้หลายเติบเด้อค่ะ ถ้วยใหญ่หนึ่งพุ่นเด้อนี่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ